สวัสดีครับพบกับผมใน KimSooAh เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ใน KimSooAh นะครับ ก็ อยู่กับเกม Gay Hazard สองนะครับโอเคมาต่อกันใน part ที่สี่ครับ โอเคปะ เราจะจับหนีเกย์ตอนนี้เราได้ กุญแจ กุญแจ room room gate แล้วนะเราจะไปเปิดประตูกันครับ เพื่อหนี หนีหนีเฮ้ยหนีหนีสิเฮ้ย คือจะวนรอบนี้ครับ โอเคอ้ายติด วิ่งเรา มีเกย์ดักอยู่ครับไม่สนใจครับปุ๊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 บมา นี่ครับ เย้รอดแล้ว เหมือนจะอุ้ยระเบิดอีกแล้ว ตั้งปัญหา ผมจะรอช่วงนะฮะ บ้างบ้างโอ้ยตายตายกูตาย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  นะครับโอ้สอง ผมต้องกระสุนในกระสุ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 น กระสุน หมดนะครับเผื่อ shotgun shell โอ้เป็นลั่นมาด้วย โอ้ยถ้ามึงจะปาระเบิดอย่างนี้นะไอ้สัตว์ เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยกระสุนหมดด้วย handgun ammo สิบนัด นี้ก็เป็น flashbang โอเคครับ bang ติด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  bang bang หลบอีกนะหลบอีกนะ bang ทะลุ bang bang สวยครับ สี่นัดพอดีอะ หนึ่ง สอง สามอ้อยสี่เอาไปแดกเลยดิแดก handgun ammo อีกสิบนัดครับ โอเค เราก็ได้ rifle ammo หนึ่งสอง สามปุลันสองสี่ห้าห้าห้าสิวะห้าสิวะห้าสิวะเฮ้ยมึงอย่าหลบกูนะ ยิงขู่ยิงขู่แม่ง shotgun shell โอเค เฮ้ย ตัวอะไรวะ มึงคือ herb หนึ่งอัน rare herb Shotgun Shell Handgun ammo ตังสองพัน บันทึกของด็อกเตอร์โฮโจ ฮิฮิฮิฉันชื่อด็อกเตอร์โฮโจ เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะสังกัดบริษัทชินละ ฉัน ฉันกำลังพัฒนา เจโนวาโปรเจกต์อยู่ แต่ว่าวันหนึ่งก็มีคนที่ชื่อเร มาขอฉันสร้างเชื้อวายไวรัสให้ โดยจะยอมนอนด้วยคืนหนึ่ง ในที่สุดวายไวรัสโปรเจกต์ก็สำเร็จ มีประสิทธิภาพมากกว่าเจโนวาหลายเท่า โดยผู้ที่รับเชื้อนี้ไปจะรูปร่างใหญ่โตล่ำสันขึ้น และมีพละกำลังมหาศาล และจะมีความกระหายผู้ชาย เมื่อจัดการเหยื่อผู้ชายคนไหนแล้วคนคนนั้นจะกลายเป็นเกย์ในเวลาต่อมาทำให้กองทัพวายไวรัสไร้พ่าย ฉันก็เสนอให้ประธานชินละหันมาใช้ทหารวายแทนพวกเจโนวาแต่ก็ถูกปฏิเสธเพราะท่านประธานไม่ค่อยเพราะท่านประธานไม่อยากสูญเสียคนบริสุทธิ์ โชคดีที่มีคนมาขอซื้อวายไวรัสพัฒนาต่อ ไม่งั้นโปรเจกต์นี้คงเสียเปล่าแน่ จุดจุดจุดโอเค save ก่อนครับ ตอนนี้กำลังแย่ฮะ โอเคเดี๋ยว ลุงไม่ใช่เกย์ลุงแค่มาซื้อของเฉยๆตอนนี้มีตังสองหมื่นห้า โอ้เกือบได้เกือบได้อะไรเนี่ยเป็นปืนพก Punisher หมื่นห้าเหรอ ไรเฟิล power แปด knockback ทะลุ battle broken butterfly นะครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคครับอยู่กับผมใน KimSooAh เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ โอเค เราซื้อของกันก่อน Punisher ใช้แทน handgun เนาะ ซื้อเลยครับใช้แทน handgun มา ซื้อกระสุน Punisher อ๋อคงใช้ handgun ammo เหมือนกัน ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองก่อน โอ้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขอปั๊มกระสุน herb ก่อนนะ ขอ herb สัก อีกสิบนะฮะ แล้วก็ กระสุน shotgun อีก สิบหกแล้วก็ที่เหลือเอาเป็น handgun ammo นะฮะ ยี่สิบสามมันตั้งเจ็ดร้อยฮะซื้อ herb ได้อีกอัน เก็บไว้แล้วกัน เนาะ shotgun สองสามบาทร้อยสิบเราใช้ตังค์ให้เป็นครับ <laughs> มีเท่าไหร่ใช้ให้หมดอะเราใช้ตังค์ให้เป็นนะโอเคปะ เดี๋ยวก่อนอื่น ปั๊มก่อนปั๊มก่อนเลย แล้วอะไร herb ไว้ทำอะไรเนี่ย เพิ่มให้พี่ห้าหน่วยใช้ใช้เลยใช้เลยใช้เลยปะ เฮ้ยผู้หญิง handgun ammo สิบห้า ชิวโอ้ไม่นะ handgun ammo ตันแค่เก้าเก้าหรอ โอ้ ช่วยด้วยเราเดี๋ยวจะแก้มาให้เดี๋ยวนี้แหละ เสียง เสียงอะไร เฮ้ยเฮีย ตกใจเลย อะไรวะ บ้าเอ้ย วิศวะกาวิลไม่ต้องอิจฉาหรอกนายก็เป็นรายต่อไปนั่นแหละ โอ้ บอสมา สู้กับบอสครับ โอ้ยผมงง โอ้ยเชี่ยยิงไม่เข้าเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแบ็ค เฮ้ยยิงไม่ทันอะไรวะ โอเคเริ่มคล่องแล้วครับ มา โอ้ยขยันกัดกูจัง โอ้ยแล้วเฮ้ยจะหมดแล้ว โดดหลบ เอาไป เอาไป โอ้ยแลกการแลกการ โอเคเดี๋ยวจะค่อยๆต่อทีละนัดละกันพยายามบู๊ จังหวะนี้ครับ เอาไปเอาไปลบ เอาไปโอ้ย สัตว์ เอาไป โอ้ยเชี่ยเอ้ย กะจังหวะไม่ถูกอะ เอาไปเอาไป โอเคเฮิร์ฟจะหมดแล้ว โดด แบง หลบ แบงหลบ แบงหลบ แบงแบงสัตว์ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่นใจเย็น แบงหลบ วู้แบงโอ้ชิตแบงโอ้ชิตชิตโอ้ย แบง หลบไป โอ้ยเรือบอลยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยโอเคเดี๋ยวหลบต่อชวบแบง ไอ้เชี่ยนี่แม่งคนตีนเกลียดมึงเกลียดยืนแรกยืนแรกแม่งเลยนี่แหละ มึงเกลียดเหรอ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  เอ้ยชุบแบงแบง โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มอืม อืม ไม่ใช่กระสุน shotgun นะจะพยายาม save กระสุน shotgun ไว้ แบง แบงหลบไว้วิ่งโอ้โหแบงโอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนโอ้โห ใจเย็นเพื่อน โอเคสองศูนย์สี่อยู่ครับ Bang Bang โอ้ยโอ้ย Bang โอ้ยเฮียตายกูตายตาย เฮิร์บ เฮิร์บเท่าไหร่เลยนะหนึ่งเฮิร์บหมดแล้ว แย่แล้ว แย่แล้วสนามควักสื่อชัดการแล้ว เช ชุบ Bang Bang หลบครับ Bang โยกหลบโยกหลบ Bang โยกหลบ Bang โยกหลบ เช Come on now Bang Bang โอ้ย Bang แลกกันไป Bang ไอสัตว์ที่อยากกัดกูจัง ไม่ทนไม่ไหวแล้วเจอชัดกันกูหน่อย อืม อืมอืมอืม อืม ตายไปซะศาสตร์รอซะเฮิร์บกูหมดเกลี้ยงเลยชิบหาย โอ้ แล้วเราก็ตายลงครับ เกิดอะไรขึ้น หัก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 เฮ้ยเกมมาเชี่ยเนี่ยมาเป็นตับเลยตุ๋ย เฮ้ยขอพักมั่งได้ขอพักมั่งอะไรมั่งสิฟ้า ตุ๋ยเอาเอกกูล่วง อ้าวเวรกรรมตกน้ำหาเลย เอิร์ธจุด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  เอิร์ธจุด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 เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธใครเรียกว่า ใครอะ เอิร์ธตื่นได้แล้วเดี๋ยวสั่นนะลูกออกแม่เออ ไม่ต้องนอนต่อดาวนะลุงได้แล้วลูก นี่ก็ในความฝันนะนี่มันบ้านเราจริงๆด้วย งั้นก็แปลว่าเราแค่ฝันไปสินะ ข้ออย่างชั่ว แม่ครับ อุ้ยแม่กลายเป็นเกย์ อะไรกันตุ๋ยตุ๋ย ตุ๋ยอุ้ยโดนล้อม อุ้ยถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ ถ้ามีเยอะขนาดนี้นะเอาปืนจ่อปากกูเลย ทำไมต้องจับจมูกด้วย
เจ็บ
ไม่อ๋อเราฝันไปเราตกมาอืมยังไม่ตาย ฝฝันเหรอ เฮ้ยใครโอ้ย เฮียเนี่ยซิกมา ซิกมานี่ซิกมาจากจากล็อกแมนซีโร่อะไรพวกนี้ใช่ป่าวะ อย่าไกลๆดิโว้ยใช่ไหมอ่ะข้ากำลังหนีแต่ตำราของด็อกเตอร์ออสอยู่ อย่าขวางทางดิวะ ใช่ป่าวะหรือไม่ใช่ ใช่ไหมอะ บันทึกของด็อกเตอร์เครน ซิกมาก็คือเจ้า เจ้าของซิกมาไวรัส ไวรัสที่สามารถทำให้หุ่นยนต์กลายเป็น เป็นตัวอันตรายสุดในปีสองเลยทีเดียวแถมตัวนั้นมันเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ถึงฆ่ามันตายมันก็ตายแค่หุ่นตัวโปรแกรมของมันก็ยังไม่หายจากนั้นถ้ามีใครได้ไวรัสของมันไปย่อมเกิดเรื่องไม่ดีแน่ดรแครน ใช่ไหมอ่ะใช่ป่ะล็อกแมนใช่ไหมพวกล็อกแมนซีโร่อะไรพวกนี้ใช่ป่ะวะ มาไม่ถูกเรื่องจริงๆโอเคไปทีเปิดอุ๊ยติดแล้ววะ ฮันแกโมชาร์กันเชลโคลาโคล่าตอนนี้เฮิร์บหมดเกลี้ยงเลยฮะ save ก่อน โอเค save ก่อนครับ โอ้เป็นทางเดินต่อ ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมขอจบ part ที่สี่ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายครับผม